ตอนนี้เป็นรูปตัดเชือกนะครับ
เอาหัวไม่ได้ครับแก่นครับ
เอามานิดหนึ่งสักเมตรหนึ่ง ขอบคุณครับ
เอาละครับ หมายนี้น่าจะเป็นหมายตัดสินนะฮะ คะแนนเท่ากันอยู่ที่8-8นะครับ เอาหนิ่งเข้ามาย่อนครับไม่ถึงครับประมาณเกือบเมตรนะ80 เซนได้ครับ กิดเข้ามาอ้าวโหยังตอกหนิ่งเข้ามาหน่อยครับ ตอกเข้ามา5 เซนได้ครับ ลูกอ้าวไปแล้วครับลวนแล้วครับเครื่องลวนครับตอนนี้ครับ เริ่มเละเทะกันใหญ่แล้วครับกุกิจครับ เอาลูดหมดเลยครับโอ้สามลูกไม่เอาอะไรเลยนะครับมือเข้านะครับ ไปเละเทะเลยครับ เอาแล้วครับอยู่ที่หลวงพี่ยุงชุมจังนี่ครับเอาเปลี่ยนครับนี่ฮะ
หลุดได้ยังไงวะนี่งงเลยนะ
อ๋อไม่ต้องงงครับหลุดของมันหลุดกันได้ครับ <laughs> อย่างงครับ หลุดก็คือหลุดครับ หลุดแล้วต้องปรับครับอ้าวหนึ่งเคลียร์เข้ามาตัวเองดันเข้ามา2ครับ
อุ้ยโซ่
ดันตัวเองเข้ามารับ2แล้วครับ อยู่ที่หลวงพี่ยุงชุมจังแล้วครับทำอะไรไหมครับ เอาหลุดครับเกมอยู่ครับ น่าจะไวนะไม้นี้ อ้าวเปลี่ยนครับ
อย่างเว้ย
ตัดได้เม็ดหนึ่งมั้ง ตัดหรือเปล่า
เห็นไหม
พอได้ละ
ได้2ไหมล่ะ
แต้มเดียวเอาแต้มเดียว
อ๋อแต้มเดียวครับอ๋อสรุปว่าเกมนะครับ จบนะฮะ
เกมครับผม
เกมนี้จบนะครับ
เข้าไม่ได้เนี่ยเสียดายว่ะ
สรุปว่าหลวงพี่ยุงชุมจัง
แต่เข้าด้วย
กับโกกิตนะครับแพ้ทีมหนิงกับ
โอ้ย
ทำไม
น้าจุ๋มไปนะครับ เอาแก้มือกันในเกมที่2นะครับเกมแรกนะครับหนิงกับน้าจุ๋มชนะไปนะครับ เอาแล้วเรามาแก้มือกันในเกมที่2นะฮะหนิงกับน้าจุ๋มชนะไปแล้ว1เกมนะครับ กำลังมันเลยเครื่องกำลังติดครับอ้าวโอ้โหลูกนี้เมตรกว่าครับเมตร20ได้ครับ ลูกนี้พลิกเข้ามาเปลี่ยนครับ มาดูกุกิจเข้ากันมั้งครับโอ้โหหลุดครับลูกนี้ครับ โอ้โหยังปรับไม่ได้ครับตั้งไม้ที่แล้วแล้วนะปรับไม่ได้เลยนะครับ
เอียงแล้วมันตกแล้วมันเบี้ยว
เข้าหลุดลุยไปหมดแล้วครับ
เอาอีกทีก่อนเลย
นะมือเข้าเริ่มลวนครับ เครื่องลวนครับอ้าวตีเปลี่ยนครับตีนับ2ครับ
ตีคุมสอง
หลวงพี่ยุงชุมจังตีโดนนับ2ไปแล้วครับเอาละฮะ นี่สวัสดีครับหนิงขึ้นมาหลุดอยู่ครับเสีย2อยู่ครับ เอาแล้วครับ ทางฝั่ง หลวงพี่ชุมเหลือใบเดียวนะจุ่มเหลือ3ใบนะครับแต่ว่าหลวงพี่ได้อยู่2คะแนนนะครับในสนามตอนนี้ครับ เรามาดูนะจุ่มจะทำอะไรครับลูกนี้ครับต้องเข้ามาตัดก่อนสักใบนึงก่อนครับ
ไม่ตัดเราเปลี่ยนเลยเยี่ยม
เอาเปลี่ยนไปเลยครับเรียบร้อยครับ หลวงพี่ตีโดนนับ2ครับตีนับ3ครับ ตีโดนนับ2ครับ โอ้โหตีไม่โดนนี่สิครับ
ได้2 เมตรเต็มที่เลยเพื่อนเพราะระบังแล้ว
นะจุ่มเหลืออีก2ใบในมือเลยนะครับน่าจะเสียยังหนักเลยนะครับไม้นี้ฮะ เอา2คะแนนเรียบร้อยครับ เสีย3คะแนนเต็มพิกัดหรือเปล่า เอาเสีย2คะแนนครับลูกนี้เกือบถึงเหมือนกันนะ
ติดเม็ดนี้แหละเข้าเลย
ขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะครับนะเชิญท่านผู้ชมรับชมคลิปต่อไปเลยนะครับ
ติดมือติด